ที่นายเรียกฉันมา มีธุระอะไรงั้นเหรอ ไอ้ไข่ ที่ฉันเรียกนายมา ก็เพราะฉันเห็นนายเป็นพระเอกคนหนึ่งในเรื่อง ทั้งดูโดดเด่นและดูดี แถมแข็งแกร่ง ฉันก็ถามนายหน่อยสิโทนี่ ฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันจะเป็นแบบนายได้ไหมอ่ะ หรือว่าฉัน มันไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ทั้งอ่อนแอ และขี้แพ้ ฉันจะต้องทำยังไง เออเดี๋ยวนายใจเย็นก่อน ใจเย็นอะไร ใจเย็นอะไร ถ้าผมแข็งแกร่งกว่านี้ ผมคงช่วยไอ้เป็ดทันในเรื่องอมังอัดแล้ว แต่ แต่ว่าผม มันคงอ่อนแอเกินไป ที่ผมพูดมาทั้งหมด นั่นก็เป็นเพราะ ผมมาพูดในฐานะที่ผมเป็นน้องคนหนึ่งของพี่ เออ แต่ แต่ต่อจากนี้ ผมจะขอเดินทางในเส้นทางของผมเอง ผมจะแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้ เฮ้ย เฮ้ยใครดูก่อน เออ ผมจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ไม่ใช่ขี้แพ้อย่างทุกที ที่ผมเกิดมาบนโลกใบนี้ มีหน้าที่และสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไปวันๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมคงอยากจะช่วยเหลือทุกคนให้มากกว่านี้ จงลุกขึ้นสู้สิไข่ ลุกขึ้นสู้ คือฉันนะ ฉันต้องลุกขึ้นสู้ให้ได้ ถึงแม้ฉันจะล้มอีกกี่ครั้งฉันก็ไม่ยอมแพ้ ก็เพื่อที่จะปกป้องทุกคนแล้วก็เพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นฉันก็จะสู้ เพราะอะไรกันเหรอ เพราะฉันเกิดมาบนโลกนี้ยังไงล่ะ อดีตอาจจะทำให้เจ็บปวด อย่านำความเจ็บปวดนี้มาเป็นพลัง ชีวิต ชีวิตก็คือการมีลมหายใจอยู่อย่างมีความหวัง ถ้ายอมแพ้ตอนนี้ ก็ตายไปซะ ฉันขออะไรอย่างหนึ่งนะไข่ ในศึกครั้งนี้ นายอย่าตายนะ นี่เรา กำลังจะตายงั้นเหรอ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ฉันเป็นอิสระแล้ว ฮะ ฝันดีเลยนะ ใคร นายยังจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมอะ ตอนนั้นนายตัวเล็กชิบหายเลย สรุปคลิปหน้ากูตายไหมเนี่ย
の名前を呼び合って僕らだけの喜び分かち合った僕らだけの言葉で確かめて僕らだけの痛みを抱きしめた。この世界のどこか未来で会えるなら忘れないでいて僕のこと本当のこと。おやすみ世界僕ら以外。